เอาละฮะถึงเวลาที่เราจะได้มาลุ้นกันครับกับศึกมวยรอบ Global House Grand Prix ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้าน ครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับผมและสำหรับตอนนี้สามารถฉลองครบรอบ ยี่สิบหก ปีของทาง Global House ได้เลยนะครับผมด้วยสาขาล่าสุดครับ สาขาที่ แปดสิบเจ็ด นะครับผมจะอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับผมกับสาขาจะนะนั่นเองครับ สามารถแวะไปที่นั่นได้ครับ หรือว่าช็อปผ่านช่องทางออนไลน์ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โกลบอลเฮ้าส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าผ่านแอปพลิเคชัน Click and Collect ก็ได้เหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะฮะในคู่นี้ยังมีการลุ้นถึงรางวัลพิเศษ สอง รางวัลจากทาง Global House ครับ ไม่ว่าจะเป็น Fight of the Night คู่มวยดุเดือด หรือว่า Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครับ แล้วก็รางวัลสำหรับการน็อกคู่ต่อสู้ ด้วยแม่ไม้มวยไทยจากแอนเตอร์ซิน หมื่น หรือว่า สามหมื่น บาท ก็ยังอยู่อย่างแน่นอนอ่ะเรามาลุยกันครับ กับรอบรองชนะเลิศครับ ใครจะไปรอในรอบชิงศึกมวยรอบ Global House นี้ Ladies and gentlemen, this is the semi-finals of the Global House Grand Prix at one hundred forty-one pounds. Who will head straight into the final? Let's find out. Our first fighter here, out of the blue corner, is twenty-four years of age, stands one hundred sixty-eight centimeters tall, with a fight record of forty-four fights, twenty-nine wins, and one draw. Fighting out of Iran, this is Mohammad Ramezani.
L W C Super Champ. L W C Super Champ.
และชกมุมน้ำเงินครับจากอิหร่านโมฮัมเหม็ด ราเมซานี และเรามาต่อกันนะครับ นักชกมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปี จากอุบลราชธานีประเทศไทยครับ สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ไฟต์ชนะ ห้าสิบเอ็ด และเสมอ สาม ครั้ง ขอเชิญทุกท่านพบกับฟ้าสว่างปออ่าวทะเลบางสะเล from Thailand.
L W C Super Champ. L W C Super Champ.
And in the red corner, ฟ้าสว่าง from Thailand. และกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณอนุกูลตามศรีราม
เอาละครับตามกันต่อครับนี่คือมวยรอบ Global House รอบรองชนะเลิศครับ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับ นี่คือฟ้าสว่างปออ่าวทะเลบางสะเลครับจะเจอกับทางด้านมูฮัมหมัดลาเมซานีครับ ไปดูคนนี้กันก่อนเลยครับโอ้โหดูจากแผ่นหลังนี่ไม่มีที่ว่างครับฟ้าสว่างปออ่าวทะเลบางสะเลนักชกวัยยี่สิบสี่ปีครับจากอำเภอเขมราชจังหวัดอุบลราชธานี สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับชกมาเจ็ดสิบครั้ง ชนะห้าสิบเอ็ด แพ้สิบหกแล้วก็เสมอสามนะครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกจอมเก่าอีกคนหนึ่งเลยครับ อายุอาจจะไม่มากนะครับแต่ว่าโอ้โหก็ถือว่าชกมานานครับตั้งแต่เด็กๆครับ ภูธรนครบาลนี้ก็ถือว่าโชคโชนเลยครับฟ้าสว่างคนนี้ ส่วนคู่ต่อสู้ของฟ้าสว่างครับคนนี้เลยครับมูฮัมหมัดลาเมซานี อายุเท่ากันเลยครับยี่สิบสี่ปีครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร จากประเทศอิหร่านนะครับ มาฟิตซ้อมที่สิงห์บุรีไฟท์คลับ ชกมาสี่สิบสี่ครั้งชนะยี่สิบเก้านะครับแล้วก็แพ้สิบสี่เสมอหนึ่งนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาชนะแปดแสนเล็ก พี เคแสนชัยมวยไทยยิมมานะครับโอ้วันนั้นนี่เรียกว่าพลิกล็อกครับ ผลงานไม่ธรรมดาครับล่าสุดของทางด้านมูฮัมหมัด ลาเมซานีคนนี้ ดูครับดูลีลาการไหว้ครูของ ฟ้าสว่างครับ
คู่นี้ขอบพระคุณด้วยนะครับ ขอบพระคุณไปยังโกโบ โกโบเฮาส์ครับ แล้วใครที่ถือบัตรสมาชิกอยู่อย่าลืมนะครับสิบคะแนน แลกหนึ่งบาทได้ครับ คนที่เป็นสมาชิก Global House Club นะครับใช้คะแนน Global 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 Club สิบคะแนนนะครับเท่ากับหนึ่งบาทครับสามารถใช้จ่ายแทนเงินสดได้นะครับที่ร้านค้าถุงเงินก็มีเยอะเลยนะครับทั่วประเทศนี่เกือบเกือบจะ สอง สองล้านร้านค้าได้นะครับ ก็ง่ายๆครับเพียงสแกนจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code นะครับผ่านแอปพลิเคชันของ Global House Click and Collect ครับ ที่ร้านค้าถุงเงินที่ร่วมรายการครับ สิบคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทครับสำหรับสมาชิก Global House Club ทุกๆท่านนะครับ ใครยังไม่สมัครก็เรียนเชิญเลยครับขอบพระคุณ Global House ครับ
นะยังไหว้ครู สวยงามครับอีกหนึ่งคนครับต่อจาก เป็นเพชรมราชภัฏโคราชครับ ที่รายการเบื้องของฟ้าสว่าง เสร็จพอดีครับ เปรียบเทียบรูปร่างกันหน่อยครับนี่คือมวยรอบโกโบเฮาส์รอบรองชนะเลิศคู่ที่หนึ่งนะครับ ใครจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศครับ ต้องรอลุ้นกันนะครับ อีกหนึ่งคู่ก็คือคู่ต่อไปนะครับกุหลาบดำสอเริงชัยเจอกับโลแกนชานนะครับจากสกอตแลนด์ และก็คู่เอกในรูปแบบห้ายกวันนี้จะเป็นกายสิทธิ์ปอประกายปอประจันศรีนะครับจะเจอกับทางด้านลาแม็กซินวาจากบราซิลครับ และปิดท้ายด้วยมวยรอบเงินชัยโยคู่ชิงชนะเลิศครับวันนี้บินเหลี่ยมธนวัฒน์จะเจอกับไบรอันมูราจาก บราซิลนะครับเป็นคู่ที่เจ็ดคู่ปิดท้ายรายการวันนี้ครับ
โอ้โหนี่คือทั้งหมดนะครับ ที่หนุ่ยไดโนได้ไล่เลียงไปครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ แล้วก็แอนตาซินยังแจกเหมือนเดิมนะครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับน็อกคู่ต่อสู้ก้านคอเข่าลอยศอกกลับ หนึ่งหมื่น บาทครับรับไปเลยครับจระเข้ฟาดหางแอนตาซินแจก สามหมื่น บาทครับขอบพระคุณนะครับรางวัลพิเศษจากแอนตาซินโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดครับคู่นี้เดี๋ยวดูครับมีไม่มีครับ ก้านคอเข่าลอยศอกกลับจระเข้ฟาดหาง
อยากให้มีครับ อยากให้มีอยากให้แจกครับ
อยากให้แอนตาซินเสียตังค์ใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ครับอยากให้นักมวยได้รับรางวัลเยอะๆครับอ่ะเดี๋ยวดูครับ จะมีช็อตเด็ดๆมันๆให้เราได้เห็นหรือเปล่าครับ แต่วันนี้ก็น็อกกันไปแล้วสองคู่นะนั่นมาแล้วครับโดนแล้วครับเริ่มโดนแล้วครับ ฟ้าสว่างครับ มูฮัมหมัดลาเมซานี่คนนี้ไม่ธรรมดาครับอย่างที่บอกนะเขาชนะแปดสายเล็กพีเคสัญชัยมาในไฟล่าสุดครับ ก็ถือว่าพลิกล็อกพอสมควรครับวันนั้นแต่ว่าเจอเหลี่ยมของฟ้าสว่างครับกรรมการว่าไงนี่ฮะแม่มองว่าเป็นการปัดขานี่ครับเตือนไป
ขยับเข้าไปครับ เล็งพยายามต่อยหมัดนะครับเอาเจอแข้งของเราครับยาวๆแล้วนี่ครับหมัดหนึ่งสองของเขาครับ มัดละตีไม่ ชัดเจนเท่าไหร่ครับแยกครับ เดินเข้าไปลุยเข้าไป อีกคนนึงก็หมัดอีกคนนึงก็แข้งครับมาแล้วครับมาแล้วครับพร้อมจะประเคนเอาสับคืนซะเลยศอก
ดูครับมูฮัมหมัดนี่แกเหวี่ยงมาแต่ละทีนี่ น่ากลัวเหลือเกินครับแต่ว่าฟ้าสว่างแก้ด้วยศอกครับ แม่รู้สึกรู้สึกจะมีเลือดแล้วนะรู้สึกจะแตกแล้วนะเลือดใครเดี๋ยวดูอีกทีครับแต่ว่าเห็นที่หน้าของฟ้าสว่างครับนี่ฮะ โอ้ไม่แน่ใจว่าไปแตกตอนไหนเหมือนกันครับเอาละครับสัญญาณความเดือดครับ ได้เลือดแบบนี้นี่มีสองอย่างบ้าเลือดกับกลัวเลือด <laughs> อ่ะดูว่าจะเป็นแบบไหนครับนี่ฮะ
ขอให้บ้าเลือดครับ ยกแรกเท่านั้นนะครับคู่นี้ครับ ถึงเลือดกันแล้วครับ บวกกันเลยครับบวกกันเลยครับแหมฉวัดเฉวียนมีเสียวครับ
โอ้ดูครับมูฮัมหมัดแกรีบไปไหนหรือเปล่าครับจ้วงไม่หยุดเลยครับจ้วงไม่หยุดเลยครับ โอ้อ่ะนักชกจากอิหร่านหลายคนนี่ใช้หมัดได้ดีมากนะครับ นี่ครับ มูฮัมหมัดพยายามจะตัดลำตัวครับมากอดไว้ก่อนครับฟ้าสว่าง โอ้ขอหายหายใจหายคอแป๊บหนึ่ง
โถมเข้ามากอดไว้เลยนะครับไม่อยากจะอยู่ในระยะการทำการของหมัดเหมือนกันเลยครับฟ้าสว่างครับทราบดีครับทราบดีเตะซ้ายไปหลังจากนั้นเขาพยายามเนี่ยครับต่อยหนึ่งสองเตะขวาเจาะล่างหมัดมาอีกแล้ว
อืมก็ยังหลบหลีกได้ดีอยู่โอ้ยตัดลำตัวครับอ่ะพยายามบวกสู้ครับเจอเข่าครับบวกสู้ครับ อ่ามันจะไปยอมโดนคนเดียวได้ยังไงครับพยายามบวกโต้ขึ้นมาหนักๆเหมือนกันครับทางด้านฟ้าสว่าง อ่า ลูกหลานจาก เมือง อุบลครับ เสียบเข่าครับ จังหวะวงในจังหวะวงในไม่มีอะไรครับตีกันไม่ได้กรรมการแยก
แตกบริเวณคิ้วขวานะครับ หางคิ้วของ ฟ้าสว่างครับเตะอีกทีหนึ่งครับก่อนจากหมดยกแรก
อ่ะกลับมาที่ สนามมวยเวทีลุมพินีครับดูช่วงพักยกครับ แหมนี่ฮะมีแผลแตกครับแต่ว่าแตกไม่เยอะนะครับ แผลนี่ยังไม่ถือกับอันตรายมากครับสำหรับทางด้านฟ้าสว่าง โอ้โหโดนหมัดนี้ครับแค่หน้าหงายครับแต่ว่าไม่มีอาการครับ โอ้ดูฮะโอ้ถ้าเป็นคนอื่นนี่อาจจะกองไปแล้วก็ได้ครับ แต่ว่าฟ้าสว่างนี่ยัง ยังเฉยๆครับแต่ว่าก็มีจังหวะหลายจังหวะที่โดนหมัดแล้ว วูบวาบนะครับ ก็พยายามเก็บอาการครับแล้วบวกศอกครับ โอ้หนักจริงครับทางด้านมูฮัมหมัดลาเมซานี่ อ่ะลุ้นกันต่อครับยกต่อไปยกที่สองครับ มาดูว่ายกนี้ฟ้าสว่าง ปรับแผนไหนครับเจอกับมวยหมัดหนักอย่างมูฮัมหมัด
แต่แผนก่อนหน้านี้ยกที่แล้วก็พยายามบวกหมัดบวกศอกสู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จุดขายคือแข้งนะครับยาวๆครับคอยสกัดคอยติดเบรกเอาไว้ครับ ยกแรกถึงเลือดไปแล้วนะครับยกที่สองเดี๋ยวดูครับ ถึงน็อกถึงนับหรือเปล่าครับใส่กันแบบนี้เสียไป วงในครับ เนี่ยพยายามไล่พยายามยกแข้งยกขาขึ้นมาให้จังหวะของคู่ต่อสู้นี่เสียไปครับความเก๋าของฟ้าสว่าง ปออ่าวทะเลบางสะเรครับ ลูกศิษย์ของเสียปุ๋ยแล้วครับ ถึงตัวอีกแล้ว อยู่นอกแหมเสียวๆหมัดครับถึงตัวดีกว่าครับฟ้าสว่าง
อืมนะก็ถือว่าปรับแผนได้ดีครับ เจอกับต่างชาตินี่ไปถอยเยอะก็ไม่ได้ครับนี่ฮะมีโอกาสโดนหมัดครับมันเฉียวไปเฉียวมา บาดเสียวครับเอาจับนายได้แล้วครับ จับนายได้ก็ต้องรีบตีนะครับ นี่ครับแหมพอ คือพอไม่รีบหรือว่าช้านี่กรรมการก็จะกดนะครับ แยกเร็วครับ จังหวะหาจังหวะเข้าไปต่อยครับนี่ครับเริ่มโดนเริ่มโดนเหมือนกันครับโอ้โหหนักๆทั้งนั้นครับเอาแม่มันหวาดเสียวแทนครับเอาละครับบวกสู้แต่ว่าจังหวะนี้อ่ะ กรรมการนับเลยครับ แม่เจ้าตัวบอกโดนกระจับหรือเปล่าครับ นี่ฮะมีบทบ่นครับแต่ว่ากรรมการนับไปแล้วครับ
เมื่อกี้อ่านที่ว่าปากแกพูดนะโหจานโดนจับโดนจับอาจารย์
เออ นั่นแหละเอา
<laughs>
โอ้ก็ เอาแล้วครับโมฮัมหมัด
จังหวะแบบว่ามันแบบ คือยังไงอะเออมันลมลันพันตูจังหวะแบบแหม
มันเร็วอะนะ
อาจจะไม่ได้ตั้งใจครับเตะซ้ายเลยครับ กะเตะถวายเจ้าครับ จังหวะแบบพัวพันกันพอดีครับ อ่าลุยต่อครับเขาต่อยเราต่อยแล้วเอา แทงซ้ายไปไม่รู้ของใครเป็นของใครนะครับตอนนี้ครับแต่ว่าเราโดนโดนท้องโดนหน้าบวกหมัดขวาคืนไป
กัดฟันสู้เหมือนกันนะครับ คือคือมาสู้ครับมาสู้ครับฟ้าสว่างไม่ได้มานอนครับเอาสู้ยิบตาเหมือนกันครับไปเดินลุยเดินลุยเลย เดินลุยเลยครับจับในครับ ดูครับมันโคงเคงโคงเคงเจียนอยู่เจียนไปแต่ยังไม่ไปครับฟ้าสว่าง โอ้โหมูฮัมหมัดเองก็ไม่ผ่อนเกมให้เลยครับ หรือบุกหนักเหลือเกินครับ อ่ะพยายามจะ ไล่ทุบตัดลำตัว ฟ้าสว่างหาจังหวะ วงในแม่ไปซ้ายครับโอ้แต่โดนโดนท้องมีอาการอีกแล้วครับถอยออกมาถอยออกมาตั้งหลักกอดเอาไว้ก่อนครับขอพักหายใจแป๊บหนึ่ง
โดนท้องมีอาการแต่หัวจิตหัวใจยังสู้ครับฟ้าสว่างครับ ถ้าเป็นดุยไดโนคุณเอกชุมพรน่าจะนอนยกแรกไปแล้วครับ หลุดปุ๊บโดนหมัดอีกแล้ว อ่าหมัดขวาที่ใบหน้าหมัดซ้ายที่ลำตัวตีขวาเข้าไปครับ ถอยตั้งลำหน่อยอ่ะแม่เขาเขาเขาจิ้มลำตัวมาครับจังหวะยิงหมัดตรงครับซ้ายแทงเข้าไปหมัดขวาโต้คืน
อืมก็ชื่นชมหัวใจของฟ้าสว่างนะครับโดนเยอะครับแต่ว่ายังกัดฟันสู้นี่ฮะโดนท้องที่ไหลโอ้ย จะหมดยกอยู่แล้วนะครับ โอ้โหโดนตัดลำตัวคือก่อนหน้านี้โดนท้องที่ไหลก็มีอาการให้เห็นตลอดครับจนมาถึงจุดอวสานครับ โอ้โหเรียกว่าทุบเน้นๆเลยครับ
พยายามเกรงสู้เกรงสวนแล้วนะแต่ไม่ไหวครับ สะสมเยอะๆครับ จากที่ท้องครับแล่นเข้าสู่หัวใจครับ
อีก อีกสองวิก็จะหมดยกอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ไหวครับ
ถ้าให้ผ่านยกนี้ไปก่อนยังได้มีเวลาพักฟื้นเนาะ
อืม โอ้ต้องยอมรับครับหนักแรงจริงๆครับ
สองวิเท่านั้นครับ
โมฮัมเหม็ดลาเมซานีจากอิหร่าน อ่ะเดี๋ยวไปดู อีกหลายๆมุมครับ ว่าโดนอะไรบ้างครับคือมันสะสมอะฮะ ฟ้าสว่างโดนมาตั้งแต่ยกแรกครับ หนักๆทั้งนั้นครับ โมฮัมหมัดนี่ฮะจังหวะนี้ที่เจ้าตัวบอกว่าโดนกระจับนะครับ แต่ว่าโมฮัมหมัดไม่สนครับทุบต่อครับ เดินจ้วงจ้วงบนสลับล่างครับ เดี๋ยวดูจังหวะสุดท้ายเป็นช็อตไหนครับจังหวะ ตัดลำตัวครับ ปักเขาให้ปักเขาให้ครับโอ้ยดอกสุดท้ายเป็น เป็นหมัดซ้ายนะครับนี่แหละครับหมัดนี้แหละครับ ปิดเกมทันทีครับ โอ้ดิ้นครับจุกครับ จบยกสอง
And ladies and gentlemen, in our fourth bout of the evening here, the semi-final of the Global House Grand Prix, we have our winner by way of knockout in round number two from the blue corner, Iran, Mohammad Ramezani.
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ถูกคุ้มสินค้าแน่นสะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ